ยังไม่ปล่อยคิวเหรอต้องกลับเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาที่มันสะดวกมาก็ได้
我也会说。
ไปไหนอ่ะ น่ารักไหม
รองเท้าใคร
ใครไม่รู้ใส่มา โอ้โห
เล่น
ใส่ไหมวะไม่ตอนเช้าผมใส่รองเท้ามาไหม หารองเท้าไม่เจอ
ใครถ่ายรูปไว้ก่อนดูรองเท้ารองเท้ามันมีเท้าแล้วอ่ะ
สนุกครับสนุก
Pterm มาโอ้ย Pterm ออกมาโอเค
อะไร
อ่าใช่ครับเป็นกระทะทองแดง เป็นกระทะทองแดงเราก็
อันนี้มามาถึงกันนานยังครับเนี่ย นานแล้วนานแล้วเหรอ
บางคนเห็นมาแต่เช้า
แต่เช้า
กินทานข้าวกันยังครับ กินข้าวยัง
ยังเลยเหรอ
เดี๋ยวเสร็จนี้เราไปกินข้าวกัน เดี๋ยวบาสเลี้ยงเอง
เออ
นี่คนนี้ดีกว่า
เอาเดี๋ยว
เสียแม็กเลี้ยง
เอาไปงั้นไปกินอาหารจีนกันเลย
ทางนู้นเงียบเหงาอ่ะไม่ใกล้ลูกโอ้ยทำตายไหมสู้หน่อย
มีอย่าอายด้วย
อย่าเขินอย่าเขิน
เอออย่าเขินดิ
เฮ้ย
คู่กับน้องบาสเนาะเราคู่กับบอสหน่อย เอาอ๋อขอกล้องหน่อยอ๋อโอเค
อ๋อถ้าเหยื่อเหรอ อะไรนะพี่สีมั้ง คืออะไรอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ
อ๋อหู
มาทำสิมาทำด้วยสิ
เขาบอกว่าขอกล้อง
พี่แม็กทำพี่แม็กท
อันนี้พันหูตก พันหูตก
หูลู่อยู่เลยหูลู่หูลู่
ได้ครับได้
ำน่าเห็นไหมน่าเห็นไหมน่ะ
ถูกไหม
ถูกแล้วเป็นแบบ
แล้วปอมดูงง
สองนิ้ว เราทำได้
ได้อยู่ได้อยู่
เราระดับโปรอยู่แล้ว
เออ
ออกกำลังกายเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ ไม่เขาขยันไงเห็นทุกคนตั้งใจ ดีเนาะ
ถือว่าเห็นผลนะทีเดียวอ่ะเห็นผลนะ
ตีลดลงมาเยอะเลย
มันนิดเดียว
ดีแล้วดีแล้ว
กี่ขีดกี่ขีด
ไม่เห็นผลต่อความรู้สึกเราไง เรา happy แล้วไงเราเราเราได้ทำเต็มที่ก็พอ แต่น้ำหนักไม่ค่อยลงเพราะกล้ามขึ้นอ่ะโทษที
ระวังนะคุณนะ เป็นกล้ามโจด้วยว่ะ เห็นเขาว่าลงสองโลแล้วอันนี้เดียว
ใช่ใช่
อุ้ยเยอะนะสองโล
เก่งเก่งเก่ง
เยอะ
เยอะ
ไวมากลง
เยอะ
นี่ยังนี่ยังลงไม่ได้เลย
ไวมาก
ได้ได้ลองกินไก่ต้มลงแน่นอน
ต้องต้องดมก่อนปะ
ดม
ต้องดมก่อนปะ
ต้องดมก่อนดมดมหมูแล้วก็กินไก่
ดมหมู
ครับ ไม่เอา
นี่
ตอนนี้เด็ดขาด
กล้องเยอะไม่เอากล้องเยอะ
ไม่เอา
ถ้าหลังกล้องอ่ะเอา
ไม่เอากองเยอะ ไม่รู้รองเท้าผมหายไปไหนไม่รู้ก็ใส่ของใครกันมาก็ไม่รู้
วันนี้ลามาไหมครับหรือว่า
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ สีดำ ไม่ไม่ดำไม่ไม่หนีบเออเออไม่หนีบ ไม่หนีบเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เป็นแบบเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่มีหนีบรองเท้าที่บ้านอ่ะ
น่ารักมากเหมือนได้หรออย่างน่ารัก
เออดีนะทำไมอ่ะ
เออ
ถ้าขึ้นไปแล้วเจอหนีบนี่ฮา
อ๋อหนีบ หนีบ หนีบเบาๆเลย
ผมเออสั้นไปไหมพี่
แหมถ้าผมพี่สั้นผมผมไม่เหลือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อโอเค ยาวขึ้นมาเลย
เออ
น่ารักน่ารักแล้ว
ฮะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ นี่เหมือนเรือเลยเนี่ย
อ๋อ ถ่ายรูปปอนเยอะกว่า ดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับดีแล้ว
ใช่ปะ สรุปคู่นี้ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วคู่แล้วหนีบปะ
แบบตั้งใจมาหา
หนีบด้วย
ของผม ของผมก็เป็นกุชชี่แก๊งเหมือนกัน
หรือว่าเดินหนีบมาหรือเปล่า
ฮะ ไม่ใช่เป็นกุชชี่แก๊ง
对呀单独拍一张คู่นี้เลยป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ对呀
นึกว่าจะให้มาซะอีก
สีดำแต่ว่าเป็นกุชชี่แก๊ง ผมจะเป็นกุชชี่แก๊งไง
ไม่หนีบไม่หนีบ
ไม่หนีบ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 
อ๋อโอเคครับ
เราลองย้ายฝั่งย้ายทิศกันย้ายอะไร
ไม่ถ่ายแต่
อ๋อโอเคครับ
กัน
คนเดียว
ย้ายหน่อยไหมปะเราไปเราไปตรงนู้น อุ้ย
เรามันไม่เป็นไรครับ
มาสีผมเลยเต็มๆเชี่ยๆเลย
ถ้าบอกเขามีเสียงมาพูดว่าเชียร์เชียร์ได้
เฉยๆเลย
เชี่ยเลย
เนี่ยเหรอ
可以签名吗？
วันวันเออวันนี้บีว่าอยู่ไหน
问问问，
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอบีเวอร์
可以签名吗？
เซ็นเซ็น
可以吗？真的吗？
真的吗？可以啊。
ไม่ได้
ไม่ได้
不可以
不是不是，签名可以吗？不可以。
พูดได้ปะ
พูดได้นิดหน่อย
เอ้ย
เฮ้ย
สอนหน่อยสอนหน่อย
นี่สอนล่ามเลย
อย่าให้สอนใครเลย
เราเราเป็นล่ามได้ด้วย
นี่ไงเราอยู่
ล่ามได้เลย
นี่ไงเราต้องเรียน
มีล่ามประจำซีรีส์แล้วนะ
จริง
สอนสอนหน่อยเปิดคาร์แล้วเราจะเรียน
เอาเข้าคลาสเลย
เอาขาเอ้ยเอาเดี๋ยวดิเอาพูดจริงนี่เซียนจีนมากนะ
สนใจแล้วเนี่ย
เออ
แบบ
พูดไปแล้ว
ได้ไม่เคยรู้หรอก
ใช่
พูดได้หมดเลย
พูดจริงได้เอาเอาเรียนนะเรียนนะ
จริง
สอนนะ
เรียนจริงจังแล้วเนี่ย
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
เรียนจริงเนี่ย
เรียนแล้วบอกนะ
เออเอานะต้องสอนนะ
ได้ เออ
เออ
ได้นิดหน่อย
ได้ไหม
นี่เดี๋ยวเสียน
นะ
นี่เตียนเตียน
หมดละ
เอาหมดแล้ว
หมดละ
โอ้เมื่อกี้เหมือนเก่งเลย
哇，他真的好可爱啊！
ทำไมฝั่งนู้นเงียบเราปกติเราเราพูดเก่งแล้วนั่น
เออ
พี่พี่เอิ
น่ะ
ไอ้
ร์ธพี่เอิร์ธ entertain หน่อย
โอ้โหที่พูดมานี่ไม่ entertain เลย
เงิน
น้ำไหลไฟดับอ่ะ
ที่เงินเงียบไม่ใช่อะไรนะเบ่งกล้ามอยู่
เป็นเรื่องขึ้นเลยตึงเลยตึงเลย
ไอ้ไอ้ ยืนยืนเบ่งอยู่ โอ้ยเบ่งเบ่งตั้งแต่เดินก่อนเดินออกมาแล้วเนี่ย
เอามากินข้าว
ดีแล้ว
โอเค
ใช่ดีแล้วเดี๋ยวให้
พักเที่ยงอยู่
พรุ่งนี้ก็ลาอีกเหรอครับ
เดี๋ยวให้จอร์เลี้ยงครับพี่จอร์เลี้ยง ว่าเอาโลกแล้วไปโลกแล้ว
โอเคครับ เป็นห่วงนะไม่อยากให้ลาบ่อย
ลาลางานเหรอ
ลากลัวลาออก กลัวแบบลาออกต้องเปลี่ยนที่ใหม่ไปเรื่อย
บทใช่นั้นบทบทบทเล่มเท่านี้
ฟาดทีก็หลับเลยอะ
จริง
ฮัลโหล
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปไหนต่อครับ
ผมยังดูกลมอยู่
เอาอยู่นี่เหรอ ผอมลงปะ
หอมลง
ผอมลงนะ
ๆเฮ้ย
ผอมลงจริง
ฮะ ไม่เอากลัว ช่างที่ไหนก็ไม่เหมือนกัน
ๆช่างแม่งก่อนแล้วกัน
张老师真的，张老师比比比比比比那个要好看哎。
ฮะ
人家
หลอกอันนี้หลอก
หลีดได้เลยนะ
不认识。你想要我可以帮你拍一张他的。
อ๋อเขาบอกว่าอยากได้
胖胖胖胖小地球张老师。
ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
หน้าก็สดจะมาถ่ายอะไรกันเยอะ
อ๋อ
เออ
น่ารัก
เข้าแอปให้ด้วยนะ
ใครไม่เข้าใครไม่เข้าเหมยตู้นะ
โกนนะ
พี่เอิร์ธก็หน้าสด
ขอแมวหนึ่งสองสาม ได้ปะ
หน้าสดเหมือนพี่เอิร์ธเลยอ่ะ หน้าสดเหมือนพี่เอิร์ธเลยอ่ะพี่เอิร์ธก็หน้าสด
ฮะ
หน้าสดพี่เอิร์ธก็หน้าสด
นี่ไงว่างแล้วหันมากัดแล้ว ได้ได้
หันมากัดแล้วเหรอ
我给他们两个
แซมตันเลยนะแซมตันเลยนะ
ฮะ
张老师，
ร้อนมากเลยเหงื่อไหลมาก
张锦旗，张锦旗。
ครับ หล่อมาก เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยอย่าตากแดดนะ
หมายถึงปอนปอน
对
อ้วนแล้ว
ไหนไหนขอดู ขอด้วยค่ะ
ต้องเล็กอีกละ
ทางนี้ด้วยค่ะ บาส
ต้องต้องเล็กอีกเหรอ
อืมน่ารักอ่ะ
ดึงหูหน่อย
อันไหน อ๋อ
ไม่แปลว่าน่ารักมากใช่ไหม แล้วบอกว่า
รู้นี่
เสียเสีย 知道了แปลว่าอะไร
รู้ต่อเขามา
เจอกันพรุ่งนี้
มาทุกวัน
น่ารัก
มาหาทุกวันเลย
แปลว่าอะไร
แน่นอน
อ๋อ
ต้องเข้าคอร์สจริงๆนะเนี่ย
เสียเสีย ครับเจอกันครับบ๊ายบายเจอกันนะเจอกันพรุ่งนี้เจอกันครับบ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกันนะ บาส
bye bye ลูก
บาส
กลับไปนอนหรือเปล่าลูกกลับไปนอนหรือเปล่า
ฮะ เดี๋ยวไปเล่นเกมกันก่อน
บาส
โอ้ย
บาส บลูทูธ
พี่แม็ก พี่แม็ก bye bye
พี่แม็กบ๊ายบายพี่บาส
มีคนฝากความคิดถึงนะ
บาสบลูทูธ
บายบลูทูธ
บาส
บายบลูทูธ
บาสบลูทูธ
บายบลูทูธ มา บายบลูทูธบลูทูธ
ออกไปทำข้างนอกนี่
ไปไปทางนอกมันบัง
มันโดนบัง
ตรงนี้ bye bye ลูก ไม่ทันแล้ว